เรื่องย่อละครเรื่องสายรักสายเลือด EP ที่ สี่ ออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ความสัมพันธ์ระหว่างเมฆินทร์ รับบทโดยธีรเดชเมธาวรายุทธ และมนมีนา รับบทโดยยีนาซาลาส เริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้น เมื่อทั้งสองคนยังคงแกล้งเป็นคู่รักต่อหน้าสาธารณะ แต่ภายในต่างเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงไว้อย่างมิดชิด จนกระทั่งมนมีนาบังเอิญได้พบกับดีแลน รับบทโดยภาสวิทย์บูรณนัท หนุ่มลึกลับที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ทั้งคู่แลกเบอร์กันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับจุดชนวนความหึงหวงในใจของเมฆินทร์โดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกัน ปรินรับบทโดยธัชพลกู้วงบัณฑิต และอาภาภัทรรับบทโดยพาเมล่า บาวเดน ก็เริ่มเดินเกมการเมืองในบริษัท วางแผนล้มเมฆินทร์จากบัลลังก์ประธานใหญ่ในการประชุมบอร์ดครั้งสำคัญ เพื่อเป้าหมายคือ พินัยกรรมในมือของนายอู่ รับบทโดยปวลิศมงคลพิสิทธิ์ ระหว่างนั้นเจ้าสัวหวัง ซึ่งรับบทโดยณัฐวุฒิสกิดใจ ประมุขคนปัจจุบันของตระกูลจง ที่คุมธุรกิจทั้งหมดของภูเก็ต กำลังวางแผนบางอย่างกับคนในตระกูลเหมรัตน์ศิริ ที่อาจจะทำให้อำนาจในเครือ เอช กรุ๊ป สั่นคลอน ส่วนมนมีนาก็ถูกลอบทำร้ายอย่างมีเงื่อนงำต่อหน้าต่อตาเมฆินทร์ ทำให้เขาเริ่มรู้สึกหวั่นไหวเป็นห่วงความปลอดภัยของคู่หมั้นปลอมๆ ติดตามรับชมละครเรื่องสายรักสายเลือด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส